ครับผมอาพามาดูที่สวยๆที่งามๆครับ ก็ที่ตรงนี้นะครับ238 ตารางวาครับ238 ตารางวาที่ถมแล้วครับที่ถมแล้วนะฮะ สวยนะฮะประชาอุทิศประชาอุทิศซอยราชพัฒนาครับ ซอยราชรัฐพัฒนานะโอ้เรียกยากเหลือเกินนะ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ถนนประชาอุทิศนะครับ ประชาอุทิศนะฮะนี่ ที่ตรงนี้ครับ ถมแล้วครับถมแล้วนะฮะ ด้านข้างก็เป็นฟาร์ม อินทผลัมนะฮะ นี่ อินทผลัมนะครับ ก็ให้ดูนะนี่ ที่สวยๆถนนก็ถนนกว้างครับ ถนน8 เมตรนะฮะ8 เมตรถนน8 เมตร ทะลุออกไป สุวินทวงศ์13ได้ครับ นะสุวินทวงศ์13ได้ นะฮะ นี่ออกไป สุวินทวงศ์นะฮะ ออกไปสุวินทวงศ์ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น ท้องไร่ท้องนานะ นี่ก็คือ ทางเข้ามานะฮะเป็นซอยประชาอุทิศนะฮะ เนี่ย เข้ามาก็ ประมาณไม่กี่เมตรนะฮะเข้ามา ก็จะเจอที่ของเราอยู่ตรงนี้แหละครับ ที่ตรงนี้นะครับ ให้ดูนะฮะ ครับ ก็ สวยครับ นู่น จนถึงนู่นเลยครับสุดนู่นเลย เดี๋ยวผมเดินให้ดูนะฮะ ที่ของเราไปสุดตรงไหนครับ สุดตรงนี้เลย สุดตรงนี้สุดตรงนี้นะครับ สุดตรงนี้เลยครับ นี่ โอ้โห นั่น นี่สุดต้นกล้วยนี่แหละครับ สุดต้นกล้วยนี้ นะฮะ
โยนเข้าไปข้างในเดี๋ยวพี่โอนให้เบอร์ไหน
นะครับ โอเคนะฮะ ครับสอบถามได้นะครับ